สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยไทยค่ะ หวยไทยน้อยชุดนะคะ เข้าไป4งวดหลุดไป4งวดนะคะ งวดนี้เสียดายมากค่ะมา 90 นะคะ แต่ตัวที่แอดเอามาประกบคู่ จับมาผิดตัวนะคะ ไม่งั้นแตกบนล่างเลยเนาะ ก็เสียดายค่ะ ก็มาดูกันนะคะของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 65 นะคะ 4 คู่น้อยชุดค่ะ เลขชุดนี้นี่ถูกเยอะกว่าแอดถูกหวยไทยอีกนะคะเนี่ย <laughs> หวยไทยแอดไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ค่ะทุกคน ก็ได้เต็มๆงวด 332 นั่นแหละค่ะ เลขรถงวดนี้นี่ค่ะ งวดอื่นได้ก็ขาดทุนนะคะ ก็เอามาดูให้เป็นแนวทางค่ะ งวดวันที่ 16 ตุลาคม 65 นะคะ ให้มาที่ 4 คู่ค่ะ 4 คู่น้อยชุดเนาะแอดก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแนวทางมาดูกันค่ะ 03 04 13 14 มีแค่นี้ค่ะ 03 04 13 14 แอดเอาเลขวิ่งเนาะเลขวิ่งสูตร 2 ค่ะ มาประกบคู่กับสูตรของแอดอีกสูตรหนึ่งนะคะ ตัวที่มาประกบคู่อะค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ ก็เข้า4งวด หลุด4งวดยังถือว่าเสมอนะคะ แอดก็จะรอดูงวดนี้ค่ะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ สูตรนี้ ไม่มีสูตรไหนแม่น 100% หรอกค่ะ มันก็เป็นแค่ความคาดเดาเนาะแอดก็เอามาลงให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆค่ะ บางคนบอกอู้ผิดเยอะทำไมเอามาลง อุ้ยถ้าถูกตลอดมันก็แอดว่าสูตรมันไม่อยู่บนความเป็นจริงค่ะ ก็ลองพิจารณาดูค่ะ สูตรเนาะก็หาสูตรที่มันเข้ากับงวดที่ผ่านมาที่สุดแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรดั้งเดิมนะคะแอดยังไม่ได้ปรับสูตรใหม่อะไรนะคะ ก็เอามาลงให้ดูเป็นแนวทางค่ะใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ผ่านเผื่อตรงใจใครหลายๆคนนะคะ งวดนี้ก็ไม่ตรงกับเลขดับด้วยนะคะไม่ชนกับเลขดับค่ะเลขดับมี257หรือเปล่านะคะถ้าแอดจำไม่ผิดเนาะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ03 04 13 14ตรงนี้นะคะงวดวันที่16ตุลาค่ะ งวดวันที่16ตุลานะคะ16ตุลาคมนะคะ ถ้ามาก็จะมาตรงๆเลยค่ะแต่ก็กลับไว้บ้างก็ดีค่ะใครที่ตามสูตรนี้พอเท่าที่ดูสถิติที่ผ่านมานะคะที่ให้ดูก็ อันนี้เป็นสูตรใช้จริงนะคะก็เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าเข้า07ก็คือ07เลยค่ะถ้าเข้า61ก็คือ16เอ้ยก็คือ61เลยค่ะ เข้า94ใช่ไหมก็มา94งวดนี้75ก็75ตรงๆเลยค่ะ เข้า4งวดยังไม่มีงวดไหนเป็นตัวกลับเลยนะคะก็ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ ไม่มีสูตรไหนที่ แม่น 100% ค่ะ มันก็เป็นเพียงการคาดเดานะคะแอดก็เอาสูตร1สูตร2มาประกบคู่กันค่ะ03 04 13 14ออกหรือยังเนาะ0 03 04 13 14นะคะ14นี่ก็รู้สึกว่าจะมาแล้วเนาะ14ค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะทุกคน งวดนี้0ยังจะอยู่หรือเปล่าเพราะว่า1 1ไม่มา1 2 3 4 1ไม่มา4งวดแล้วค่ะทุกคนค่ะ ไม่มี1มา4งวดแล้วค่ะงวดนี้1อาจจะไม่ติดธุระแล้วก็ได้นะคะก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะเผื่อตรงใจกับเลขใครหลายๆคนนะคะ แอดก็ให้เป็นแนวทางค่ะแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะคะของหวยไทยนะคะน้อยชุด สุดแล้วค่ะจากที่ร้อยชุดเนาะ100คู่ แอดพูดถูกหรือเปล่า <laughs> ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ4คู่น้อยชุด งวดของวันที่16ตุลาคม65ค่ะ03 04 13 14ค่ะเอาไปรวยๆเฮงๆปังๆกันนะคะ เผื่อชอบค่ะ เหมือนจะเด่นศูนย์มากเลยนะคะงวดนี้ก็ลองเอาไปดูค่ะสูตรเม็ดเดียวแอดยังไม่ได้ลงนะคะสูตรเม็ดเดียวก็มาไปทางศูนย์นะคะ ไม่ชนเลขดับด้วยนะคะ ก็ลองแคปไว้ดูค่ะแคปไว้ดูเป็นแนวทางนะคะ คงจะมาแล้วล่ะค่ะงวดนี้ โอ้ยถ้างวดก่อนแอดเอา56มาประกบคู่ก็ได้แล้วเนาะ9605แอดดันไปเอา อีกสูตรหนึ่งมาประกบคู่นะคะ เสียดายอยู่ค่ะ มีแต่ตัวสวยๆค่ะยิ่งตัวไหนที่เราซื้อแล้วถูกยิ่งสวยค่ะหวย เผื่อตรงกับเลขใครลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ เข้า2งวดหลุด1งวดเข้า1งวดหลุด2งวดนะคะ ก็อยากให้เข้ายาวๆนะคะ 3-4 งวดติดนะคะ เลขตารางก็ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะทยอยลงให้นะคะแอดจะทยอยลงให้ทุกวันทุกวันเลยนะคะก็ ใครเข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เผื่อที่จะได้ไม่พลาดแนวทางหวยเนาะ มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เอาไว้เป็นแนวทางค่ะดูไว้เป็นแนวทางนะคะว่าหวยจะมาแนวไหนงวดนี้ค่ะ สุดท้ายก็คงเป็นเลขที่เราชอบนั่นแหละค่ะทุกคนแค่เลขบ้านเลขรถนี่ก็พากันเยอะแล้วค่ะ ก็ติดเลขตัวเองไว้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าออกมาจะได้ไม่เสียดายเนาะ เรามารับชมรับฟังกันก็แค่ไว้เป็นแนวทางค่ะเข้ามารับชมมาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ แอดก็ชอบดูเหมือนกันนะคะมันเข้าเส้นแล้วค่ะทุกคนหวย แอดชอบดูช่องหวยกับช่องของกินค่ะ มีทุกหวยค่ะทุกคน หวยไทยเล่นยากก็เล่นหวยอื่นค่ะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูค่ะ ไม่รู้วันนี้หวยสัญจรหรือเปล่านะคะ ไม่น่าจะสัญจรเนาะ หัวงวดนี้ไม่น่าจะสัญจร เดี๋ยวแอดไปถามพี่กูก่อนค่ะ แอดก็สนใจแต่หวยรายวันค่ะทุกวันนี้ หวยรายวันได้ดีค่ะ ได้ดีพอได้ไม่มีตัวอั้นเนาะ ไปตัวไหนก็เต็มที่เลยค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ อันนี้เป็นแนวทางหวยไทยนะคะ หวยไทยของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 65 นะคะ 16 ตุลาคม 65 ค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ ของช่องปุ๋ยพารวย Channel ค่ะ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ปังๆ รวยๆ เฮงๆ เงินหมื่นเงินแสนเข้าบัญชีทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ